สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ต้องการเลี้ยงปลารากกล้วยนะคะ ผู้ใดอยากที่เลี้ยงเป็นอาชีพอีหลี ต่ายกะแนะนำให้เลี้ยงเป็นบ่อดิน ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงดูเบิ่งดูเล่น ได้ถึงกระชังบก ได้ถึงบ่อซีเมนต์นะคะ อันนี้สามารถขยายพันธุ์ได้อีหลีเนาะค่ะ แต่ว่าน้อย ปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงก็คือปลาข่อ เฮาก็เอาออกให้มันดีจักหน่อย แต่ว่าของต่ายถามว่ามีบ่ ก็มีคือกัน แต่ว่าเป็นปลาธรรมชาติ เฮาก็ดักออกแน่ จับออกแน่ ก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้คือกันค่ะ ช่องทางการตลาดของต่ายตอนนี้ ต่ายจะมีสองช่องทาง ก็จะมีช่องทางออนไลน์ ช่องทางออนไลน์ต่ายจะขายเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือลูกพันธุ์ แล้วก็จะเป็นปลาแดดเดียว ถ้าเป็นปลาขายนำชาวบ้านนะคะ ตลาดที่สองก็จะขายเป็นแบบตัวสด หรือว่าตัวน็อกให้เพิ่นไปหมกไปต้มไปแกง สวัสดีค่ะ น้องต่ายค่ะ นางสาวจินตลา รักภักดีค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านป่าข่าง ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่มาสำหรับการเลี้ยงปลารากกล้วย คือว่าไปเล่นกับหมู่เนาะ หมู่เขาเฮ็ดเมนูให้กิน แล้วมันแซ่บ ก็เลยเอามาเลี้ยง พ่อแม่พันธุ์เนาะค่ะ ที่ได้มาสำหรับปลารากกล้วย ได้มาจากแม่น้ำชี ได้มาบ่หลาย ได้มานิดหน่อยก็แบ่งเลี้ยงในกระชังนำ เลี้ยงในบ่อดินนำ วิธีการเลี้ยงปลารากกล้วยในบ่อดิน ต่ายจะแบ่งเป็นบ่อเก่ากับบ่อใหม่ สำหรับคนที่เลี้ยงบ่อใหม่ขุดขึ้นมาใส่ปุ๋ยคอกลงไป เพราะว่าให้มันเกิดแพลงก์ตอน การเตรียมน้ำ น้ำเฮาสิใส่น้ำฝนก็ได้ หรือน้ำบาดาลก็ได้ การใส่น้ำลงไปนี่ใส่ขั้นต่ำก่อน 50 เซนนะคะ ใส่ 50 เซนลงไปแล้ว พอมันเกิดแพลงก์ตอนแล้ว เฮาสิพ่อแม่พันธุ์ไปปล่อยแล้วนะคะ เฮาสามารถเพิ่มได้ 70 80 หรือ 1 เมตรก็ได้ หลังจากนั้นเฮาก็ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงได้เลย สำหรับคนที่เลี้ยงบ่อเก่า สิ่งที่ควรคำนึงก็คือปลาข่อ อันนี้สิ่งสำคัญสำหรับปลารากกล้วย เพราะว่าถ้ามันมีปลาข่อหลายก็บ่แนะนำให้ลง ให้สูบออกก่อน จั่งปล่อยปลารากกล้วยลงไป อาหารสำหรับการเลี้ยงปลารากกล้วยนะคะ ต่ายจะให้เป็นฮำอ่อน อาหารเม็ดจมก็คือเป็นอาหารกุ้ง แล้วก็เป็นไข่ผำนะคะ ซึ่งปลารากกล้วยเนี่ยค่ะ กินทั้งอาหารจม ทั้งอาหารลอย ปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงก็คือปลาข่อ เฮาก็เอาออกให้มันดีจักหน่อย แต่ว่าของต่ายถามว่ามีบ่ ก็มีคือกัน แต่ว่าเป็นปลาธรรมชาติ เฮาก็ดักออกแน่ จับออกแน่ ก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้คือกันค่ะ ช่องทางการตลาดของต่ายตอนนี้ ต่ายจะมีสองช่องทาง ก็จะมีช่องทางออนไลน์ ช่องทางออนไลน์ต่ายจะขายเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือลูกพันธุ์ แล้วก็จะเป็นปลาแดดเดียว ถ้าเป็นปลาขายนำชาวบ้านนะคะ ตลาดที่สองก็จะขายเป็นแบบตัวสด หรือว่าตัวน็อกให้เพิ่นไปหมกไปต้มไปแกง สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ต้องการเลี้ยงปลารากกล้วยนะคะ ผู้ใดอยากที่เลี้ยงเป็นอาชีพอีหลี ต่ายกะแนะนำให้เลี้ยงเป็นบ่อดิน ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงดูเบิ่งดูเล่น ได้ถึงกระชังบก ได้ถึงบ่อซีเมนต์นะคะ อันนี้สามารถขยายพันธุ์ได้อีหลีเนาะค่ะ แต่ว่าน้อย สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าเป็นเพจเฟซบุ๊กจินตลา กันธิกาฟาร์มค่ะ ถ้าเป็นเบอร์โทร 0961903294 ค่ะ